โหลพี่มาแล้ว
โอเค
โอ้แล้วกูโดนปล้นอีกแล้วเหี้ย
รับสภาพ <laughs> เมื่อกี้ เมื่อกี้มึงเพิ่งพูดกับกูไม่เหรอน้อง
เออ
อะ
ท่อเลย
ท้อไหมกูก็ท้อ แต่กูยังดีกูเก็บของทันไง แล้วไปยืนเหม่ออะไรเลเบล กูนึกแล้วเมื่อกี้เนี่ยกูเห็นชื่อไอ้ฟิวฆ่ามึงกูนึกแล้วเรียบร้อยโดนปล้น
ไอ้สัส แล้วไม่กู
ถูกต้องเลยเจ้านั่นมันวายร้าย
กูโดนปล้นกล่องอาวุธอีกแล้วไอ้เหี้ย
อะไรนะ
เราจะเป็นหยงชุนกันครับวันนี้
มึงเชื่อปะกูเปิดกาชา กาชาผู้เล่นใหม่อ่ะ แม่งไม่ได้ถุงกัญชาสักอัน
เหมือนกัน
หรือกูเซตออกวะ
อี